ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี FC ผู้ชมคลิปในช่อง YouTube บุญส่งแมคโครทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมครับบุญส่งแมคโครครับ วันนี้มาดูหน้างานใหม่ครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับ ตรงนี้อยู่อำเภอไทรใหญ่ครับ เนี่ยนี่ก็จะตรงนี้ก็จะเกิดที่จำได้ก็จะตรงนี้จะเป็นโคก <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตึก ที่ผมเคยแต่งโคกนี้ไว้ นะฮะบ่อนี่ที่เคยทำคันล้อมไว้งดก่อนนะฮะ ที่ฝังเลนเอาไว้ครับ ที่เราฝังเลนไว้ในหญ้ามันขึ้นเยอะนะฮะ เราก็กลับมาซ้ำที่เดิมนะฮะเฮียเรียกกลับมา วันนี้ก็ช่วงเช้าก็ เฮียให้มาทำร่องสวนก่อน <laughs> ร่องผักครับเมื่อวานพรวนดินไว้ครับเมื่อวานโคพรวนดินไว้ ตอนเช้าบอกว่าให้พรวนดินเสร็จให้ยกร่องให้ด้วยนะฮะ เอาร่องเล็กๆนี่ครับ <laughs> ก็ใช้เป็นบุ้งกีปาด นะฮะ ใช้บุ้งกีปาดยกครับนี่ฮะบุ้งกีปาดยก นี่นะครับบุ้งกีปาดทำงานได้หลากหลายอย่างนะครับ นะฮะไม่ได้ปาดบ่อได้อย่างเดียวครับยกร่องก็ยกได้ครับนี่ <laughs> ยกร่องผักครับแต่เดี๋ยวคงจะเป็นสปริงเกอร์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำตกนะฮะน้ำตกเดี๋ยวเจาะร่องอ้อมลงบ่อไป นี่นะครับใช้บุ้งกีปาดเลนครับเฉาะนะครับ นี่ฮะเฉาะเป็นร่องสวนเล็กๆนะครับ จะปลูกผักตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้เขาเรียกไทรใหญ่เนาะ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อน <laughs> จำได้คือบ่อนี้จะเป็นบ่อที่รุ่น3มาคูดนะฮะคูดปั้นคันที่ แนะนำการยืนรถยังไงให้เสมอนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับบ่อนี้ครับตอนนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2 ปีได้ครับ ก็เฮียไม่ได้ใช้อะไรครับ แต่ก็เฮียก็ จะคูดนะฮะคูดหญ้าออกครับหญ้าขึ้นเต็มเลยน้ำท่วม คูดหญ้าออกนะครับเดี๋ยวหญ้าจะโยนข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวคูดหญ้าออก บ่อนี้มาสักไร่หนึ่งได้ฮะไร่นิดๆนะฮะก็จะคูดหญ้าออกเพื่อจะ เฮียบอกจะปลูกบัวครับจะปลูกบัวตอนนี้บ่อน้ำบ่อดินเนี่ยเราก็คูดหญ้าคูดอะไรหมดแล้วครับนะฮะ ก็เข้ามาเคลียร์ริ่งได้6-7 วันแล้วครับนะฮะจะ10 วันแล้วล่ะ นะฮะมันอยู่นี่อย่างหลังจากเสร็จจากเสา เมื่อปีที่แล้วหรือปีที่แล้วดิประมาณปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วนี่แหละ นะฮะอันเนี้ยต้องถามมาตั้งคันเอาไว้ แล้วเฮียก็เลยปล่อยรกไว้นะยังไม่ทำอะไรก็ กลับมาทำใหม่ครับเฮียก็ให้มาขูดหญ้าครับ ตรงนี้ก็เป็นร่องที่ขุดไว้นะฮะตอนนั้นเราขุดร่องรอบๆไว้ ร่องรอบๆไว้อันนี้ก็เอาหญ้าลงในร่อง ก็ไม่รู้จะเอาหญ้าไปไว้ไหนครับหญ้าจำนวนเยอะก็เลยไปยัดในร่องก่อนอย่า จะทำไงต่อว่ากันนะฮะ ก็หลักๆก็ทำแบบการเกษตรนะครับ ตรงนู้นก็ เฮียก็สั่งให้ขูดหญ้าทั้งหมดนะครับไปไว้ท้ายนู่นเลยนู่นนะฮะ ขูดไว้ท้ายหมดเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีสระครับ ก็ให้เก็บหญ้าขอบสระออกให้หมดนะครับ นี่นะเก็บหญ้าขอบสระออกทั้งหมดเลย คือให้โล่งเลยนะฮะส่วนซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเฮียจะย้าย นะฮะนี่เดี๋ยวเราจะขุดหญ้าไว้ด้านหลังครับ ด้านหลังนู่นเลยท้ายๆที่ทิวไผ่สูงๆนู่นแหละครับ ถอยยาวๆไปเลย นะฮะตรงนี้ว่าตก10 กว่าไร่ครับตรงเนี้ย นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะลอกเนี่ยฮะลอกร่องนี้ไปด้วยครับร่องที่ผมขุดไว้ตั้งแต่งวดก่อนแล้วครับ ตั้งแต่ตอน น่าจะปีที่แล้วแหละครับถ้าปีที่แล้วน่าจะปีที่แล้วนะฮะเอาเนี่ยอันรุ่น3ขุดไว้ นะฮะมันเป็นร่องเล็กๆครับเฮียบอกให้ขยายนะฮะ นี่ฮะขุดไว้ ปีที่แล้ว ขุดหญ้าออก ตรงนี้ก็ซุ้มไม้ไผ่นี่ก็ ตรงนี้แมคโครก็เดินลุยเข้าไปแล้วครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเนี่ยทีแรกมันรกนะอันนี้แมคโครมุดไปแล้ว มุดขุดยุงขุดหญ้ามาแล้วนะฮะรถหมดเลยครับ ถลอกหมดเลยนะฮะ ทำสีมาใหม่ๆเนาะตอนทำสีออกจากเก่าญี่ปุ่นมา <laughs> ก็ถลอกก็ไม่เป็นไรครับตาม นั้นแหละครับทำงานก็ต้องมีบ้างครับรอยขีดข่วน เดี๋ยวเราไปดูกัน ถอยหญ้ากันครับ ครับนี่ฮะ มาดูบรรยากาศในรถนะครับ นี่ฮะก็ไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ในรถสนานเนาะ ก็เป็นงานขูดหญ้านะพี่ๆเพื่อนนะฮะขูดหญ้านะฮะขูดหญ้า ถอยหญ้าแผงหลังเนาะอันนี้ก็คือ ไอ้นี่ก่อน กดก่อน กิ่งไม้มันชอบเด้งขึ้นมาเวลาเราขุด นะฮะเนี่ยกิ่งไม้สโหนเนี่ยมันจะเวลาคู่เข้าหาตัว อันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคนิค อีกอย่างหนึ่งนะฮะเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่าเทคนิคในการ อาจจะทอยดิน คือเราต้องทอยดินเนี่ยเราต้องทอยดินไปทางปลายบุ้งกีเนี่ย นะฮะวิธีการทอยดินไกลๆนะฮะ ที่ดินมันจำนวนไม่มากโดยกรณีใช้แมคโครลอกบางๆ 2-3 เซนอะไรพวกเนี้ยโดยใช้แมคโคร ไม่ได้ใช้รถทอยนะฮะไม่ใช่รถหกล้อทอยเงี้ย หรือไม่ได้ใช้รถไถดันใช้แมคโครเงี้ย จะทำไงให้มันทอยได้เร็วนะครับก็มีเทคนิคหลากหลายในการทำนะครับแต่เทคนิคอย่างที่ผมจะแนะนำพี่ๆเพื่อคือว่า ถ้าปกติอ่ะ ถ้าเกิดว่าปกติเลยอ่ะนะฮะที่เขาทำกันคือไม่มีเทคไหนดีเทคไหนผิดไหนเทคไหนถูกมัน ทำได้ด้วยกันทั้งสองอย่างนะครับแล้วแต่เลยว่าถนัดใครถนัดมัน แต่ถ้าเกิดถนัดผมเนี่ยที่ผมทำประจำของผมเลยอ่ะผมก็ถนัดฉีกดินถ้าฉีกเป็นช่วงไปนะฮะปกติเราต้องฉีกดินเงี้ยอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยต้องฉีกหน้าเต็มนะ ก็คือต้องคูดหน้าอย่างเงี้ยคูดหน้าเต็มแบบเนี้ยคูดหน้าเต็มแหมคูดเงี้ยปุ๊บ แล้วก็ทอยไปอย่างเงี้ยเนี่ยทอยอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวทำตัวอย่างให้พี่เพื่อนดูแล้วกันนะฮะ คือคูดหน้าเต็มนะฮะ นี่ฮะเวลาเราคูดหน้าเต็มแล้วนะสมมติว่าเรารถเราตามยาวเนี่ยตามยาวเหมือนเมื่อกี้เงี้ยเราก็จะคูดนะฮะ อันนี้มันจะคูดยากหน่อยเมื่อวานฝนมันตกครับมันก็เลยไม่ร่อนนะฮะ เมื่อวานฝนมันตกมาหน่อยปกติอะมันคูดในหญ้ามันจะร่อนมาดินมันจะไม่ติดหญ้าเข้ามาเท่าไหร่วันนี้ดินค่อนข้างติดหญ้านะครับเพราะว่าดินมันชื้นครับเมื่อวานฝนตกนะ ก็จะคูดยากหน่อยนะฮะกินก็จะกินเยอะเนี่ยฮะปกติเราคูดเราก็จะพูดแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย นะนี่นะผมจะทำให้พี่ๆเพื่อนดูนะ เนี่ย โดยปกติเราคูดหน้าเต็มก็จะคูดแบบนี้ เนี่ยคูดแบบนี้แล้วนะแบบนี้ นะฮะแบบนี้ นะฮะ มันคูดยากนะพี่เพื่อน ปกติเมื่อวานมันร่อนดีกว่านี้เนี่ยฮะขูดแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้นะฮะแบบนี้ นะครับ แบบนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะแบบนี้ครับแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้แล้วนะแบบเนี้ย นะฮะแล้วเราก็จะถอยหลังออกมา เหมือนที่เราเคยทำปกตินะฮะ เราจะถอยหลังออกมาเหมือนที่เราทำปกติอันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างนะ ให้พี่เพื่อเข้าใจว่าคือนี่คือตัวอย่างนะ มีตัวสโต นะฮะ เนี่ยคือเราจะทอยแบบเนี้ยแล้วแบบเนี้ยแล้วเราก็จะกองดินยาวไปอย่างนี้เลยยาวไปอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็ทอยแบบเนี้ยไปเงี้ยก็คือเหมือนทอยไล่หน้าทอยไล่หน้าเต็มไปเลย แต่มีอีกวิธีหนึ่งก็คือที่มันทอยให้เร็วก็คือว่าอันนี้สำหรับคนที่ ท่านใดเป็นแล้วก็อย่ามาว่าผมนะแต่ที่ผมจะพูดคนที่บางพี่ๆเพื่อนบางคนยังไม่เข้าใจงานลักษณะแบบนี้นะทอยดินไกลๆบางคนเขาอาจจะยังไม่เคยว่าทอยไงให้เร็วถ้าวิธีผมจะทอยแบบนี้นะฮะผมก็จะฉีกอย่างนี้ตัดตามยาวครับนี่ครับตัดตามยาว นี่เราก็ตัดตามยาวแบบนี้ แต่กี้มันจะขวางใช่ไหมแต่อันนี้เราจะตามยาวครับตามระดับตามยาว ทำไมเราทำอย่างนี้ถึง มันถึงดีกว่า ตรงที่ว่า มันจะเร็วกว่าตรงที่ว่าเนี่ยฮะเราจะวางดินซ้ายขวาแบบนี้ครับ เพราะอะไรถึงเร็วกว่าเพราะว่าเวลาเราตักหญ้าตักอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยเข้าบุกี่เท่าไหร่หรอกเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไร นะฮะเนี่ยแบบเนี้ยระดับแบบเนี้ย เนี่ย มันจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเดี๋ยวมันจะรูปหาตัวเรานะฮะ นี่ครับ ครับ นี่ฮะแล้วเราก็จะตัดอย่างนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตัดขอบข้างก่อนครับตัดขอบข้างก่อนซ้ายขวา นี่ฮะตัดขอบข้างก่อนซ้ายขวานี่ฮะเราก็โยนไปข้างๆเลยครับ แท็กก็ตามยาวไปเงี้ยครับนะฮะเราก็มาโยนฝั่งนี้ นะฮะ ตัดขอบข้างคือถ้าเกิดทำอย่างนี้มันจะเร็วทำไมถึงเร็วเพราะว่า เราไม่ต้องเก็บหญ้าทั้งหมดนะครับนะฮะเราไม่จำเป็นต้องเก็บหญ้าทั้งหมดนะฮะเราก็เก็บข้างๆเนี่ยครับข้างๆดึงหาตัวเรา เก็บได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนะฮะเราไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บหมดนะฮะ เอาไปเพื่อมาลองดูครับดูสังเกตนะฮะสังเกตแล้วก็ไปทำตามดูนะครับ นะฮะสำหรับการปรับดินปรับอะไรเนี่ยครับได้ครับทอยโคกครับทอยโคกเอาดินบางๆเนี่ยเหมาะครับถ้าเกิดหนาๆก็เอารถ6 ล้อทอยก็จะเร็วกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดเราในกรณีที่ว่ามันจำเป็นต้องใช้แมคโครนะฮะนี่ฮะ เนี่ยครับพอมันละทอยมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยเวลามันเนี้ยปุ๊บเราก็ดึงเข้าหาตัวมาปกติเหมือนเราขุดปกติแหละ เนี่ยมันก็ตักติดครึ่งไม่ติดครึ่งนะฮะแต่ช่วงที่มันไม่ติดอ่ะมันก็จะ ดินมามันก็จะขยับมาหาหัวแท็กเรานะฮะขยับมาเรื่อยๆแหละ นะฮะติดไม่ติดก็ช่างมันเราไม่ต้องไปกังวลนะครับนี่ฮะเราก็ตักเราไปเรื่อยครับตักปกตินะครับ นี่ฮะมันก็จะ เข้าบ้างไปเข้าบ้างก็แล้วแต่มันนะฮะ เดี๋ยวเราก็โยนไปข้างหน้าเรื่อยครับ แล้วเราก็ขยับรถไปเรื่อยครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องเก็บดินเกลี้ยงครับเพราะเดี๋ยวเราดึงในธรรมชาติของรถขุดก็คือมันจะดึงเข้าหาตัวอยู่แล้วนะครับเราก็อ้างอิงธรรมชาติของรถนะครับ มันดึงเข้าหาตัวอยู่แล้วพอการดึงหาตัวมันก็เหมือนดึงดินล่นถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับดึงดินล่นถอยหลังไปเรื่อย ตักติดบ้างไม่ติดบ้างก็ไม่เป็นไรก็คูดคูดคูดมานะครับ นะฮะแล้วก็คูดมาติดกับตัวไว้อยู่แล้วถ้าเกิดมันตักไม่ติดเนาะมันบางนะเดี๋ยวพอหนาๆเดี๋ยวมันก็ต้องตักติดเองนะครับ นะฮะเป็นเทคนิคนี้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ตักขวางแทะนะถ้าเกิดเราขวางแบบรอบแรกที่ผมทำเนี่ย เราก็ต้องเก็บจนเกลี้ยงนะครับมันจะเก็บจนเกลี้ยงเลยเราทิ้งไว้ไม่ได้ถ้าเกิดทิ้งไว้หน้าต่อไปเนี่ย บูมเราก็จะเอื้อมเก็บรอยต่อมันได้ไม่ดีนะฮะนี่ฮะผมจะเลือกเป็นระดับแบบนี้ครับเนี่ยฮะ ทำเก็บตามยาวอย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่าครับ นะฮะมันจะเร็วกว่านะฮะ จากที่เคยเปรียบเทียบนะฮะ บางท่านอาจจะว่าเอ้ยอย่างอื่นอีกอย่างเร็วกว่าอันนั้นก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าใครถนัดมันเนาะอันนี้ก็จะมาแนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับแนะนำว่าลองครับลองทำดูครับนะฮะลองทำดูเนี่ยฮะเราถอยหลังมา เห็นไหมพอถอยหลังมาเนี่ยหญ้าตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยที่เราตักตะกี้เราตักไม่หมดก็ไม่เป็นไรเราก็ดึงเข้ามาใหม่ เนี่ยดึงเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็เข้าครึ่งไม่เข้าครึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรไงมันก็อยู่ใกล้ๆหัวแท็กเราเดี๋ยวแล้วขยับรถไปเดี๋ยวก็ต้องตักติดจนได้นะฮะอย่างเงี้ยมันจะเร็ว นะฮะในการกรณีการทอยก็เหมือนเรา เหมือนคล้ายๆเรา อาการคล้ายๆเรา คุยดินถอยหลังนั่นแหละคล้ายๆเราคุยดินถอยหลังแต่นี่เราทอยไปในตัว นะฮะอันไหนตักติดก็ติดอันไหนตักไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะฮะมามันชอบแทงรถ เนี่ยฮะ
เนี่ยมันก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับก็ลองไปทำกันดูเนาะ เนี่ยมันก็ไม่ติดเห็นป่ะ บางทีมันก็ไม่ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรไม่ติดก็คูณใหม่มา นะ มันขูดหญ้ายากครับเมื่อวานมันแห้งครับเมื่อวานแห้งฝนไม่ตกมันร่อนดีครับแต่ก็ฝุ่นครับแต่ว่าโอ้โหข้อเสียคือฝุ่นครับ ฝุ่นคุ้งเลยครับแต่วันนี้ฝุ่นไม่มีครับแต่มันก็จะคุยดินยากหน่อยดินไม่ค่อยจะติดหญ้าครับ นะครับเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้ครับเป็นเทคนิคการทำงานเนาะ เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนนะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงมาส่งโพสต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้บุญส่งแบคโฮด้วยนะครับสวัสดีครับผม